ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสกิล Marseille Turn นะครับ เรียกง่ายๆก็สกิลซีดาน Turn นั่นแหละครับ ผมจะเรียกสกิลซีดาน Turn นะ ส่วนวิธีทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมีสกิลที่เราจะใช้นะครับ ตัวนั้นต้องมีสกิลซีดาน Turn นะครับ มันถึงจะใช้ให้เราได้นะครับ ก็เลื่อนมาสุดเลยครับ มาดูที่นี่ครับ ดูที่อันที่2นะครับ Marseille Turn นะครับ นี่แหละครับคือสกิลซีดาน Turn นั่นแหละครับ ถ้ามีสกิลนี้นักเตะเราก็จะสามารถทำท่าซีดาน Turn ได้นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีทำมันเป็นยังไงนะครับ วิธีทำก็ตามขั้นตอนนี้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดคันโยกมาที่ด้านหน้าของนักเตะเรานะครับ แล้วก็กด dash พร้อมกับคันโยกเลยนะครับ หรือว่าเราจะเฉียงขึ้นบนนิดนึงแล้วก็เฉียงลงล่างก็ได้นะครับ มันทำได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ แต่ถ้าตัวไหนมีสกิล double touch ด้วย มันก็อาจจะเป็นสกิล double touch ออกมาบ่อยกว่าสกิลนี้นะครับ ผมแนะนำเลยถ้าตัวไหนมีสกิล double touch นะครับ ส่วนมากนะครับมันจะออกสกิลเป็น double touch แทนนะครับ มันมีประโยชน์นะครับสกิลนี้ดูครับ เวลาเรานี่ครับ เวลาเราจะสวนแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ เวลาฉุกเฉินก็สามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ